เจ้าอยากได้หลายเจ้าก็ใส่หลาย
ซื้อตัว เจ้าหลายพันคุณพันเจ้าสิได้ขึ้นเป็นออยไว้
จ้า
จ้าอันนี้ไม่เรียกที่บ้านเจดึงหาซี่เกฝันได้กินตลาบงัว
จ้า
เสี่ยงเลยตัวที่ฝันกินตลาบงัวเบิดบ้านเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
นี่ล่ะ
เน้นตัวละเท่าไหร่กะคะเจ๊
เนี่ยตัวละเจก็พันสองพันพุ่นล่ะทุกคนถ้ามาทำบุญน้ำเจเพราะว่าตัวลูกนี่
อ๋อ โอ้สวัสดี เจ๊วออีกรอบหนึ่งค่ะโอ้ยวันนี้คือแต่งตัวสีแดงแรงฤทธิ์เหตุสวยงามมากค่ะ
จ้า งาม สวย
สวัสดีเด้อทุกคนทางคุณค่ะ โอ้คือกินเป็นตาแซ่บแท้
จ้าแซ่บแซ่บลูกกินแล้วเป็นหยัง
เอาพี่น้องกินข้าวปุ้นน้ำเจนี่ละ
อืม
คุยกับเจไปน้ำเด้อ
ของเจวอ
จ้า
เดี๋ยวเจวอเพิ่นรับประทานอาหารในยิ้มๆทุกวันนะครับเนาะ
วันนี้นะคะ เอาท่ารับประทานนี่ล่ะ
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งหลายเลยล่ะ
<laughs> คุยตอนรับประทานนี่ล่ะ
จ้า
มาเจได้อยู่บ่เจ
ได้
เนี่ยเอาจังสี่แหละมันจังคักธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
จ้า เจ๊บอก FC ซื้อกับเขาก็บอกว่าพันคุณพันเขาก็บ่ซื้อให้พ่อ
นี่ FC ว่าติดตามตลอดสัน
อืม
เอาแบบนี้พี่น้องค่ะ
ดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับสำหรับแนวทางของเจวอรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม อืม
เจวอกำลังกินข้าวปุ้นอยู่นะครับ
อืม
ใส่สุดสวยงามเลยนะคะมันนี่
บ้านเจวอมีบุญมาเนี่ย
จ้าเฮ็ดบุญแล้วก็เฮ็ดเขาปุ่นเลี้ยงเพิ่นเนาะ
นั่น
ค่ะ จ้า
ไปอันกดเงินกัน
โอ้จ้า
จ้า
ไปพ่อกันที่สวนเด้อ
โอเคเอาไปจอยลง
จ้า ว่าหอยสวนเหรอ
แต่จอยแน่กินซ่าจ้ากินแนวกินมันกินซ่าจะได้ไขมัน
โอ้
กินรถหุ่นบ่ไหวอายุอ้วนหลายลูกไหม
กินน้ำในเด้อ นั่นเห็นบ่เจ๊ตังอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ป้อนปากมันจะให้เบิ่งอยู่ดินี่
ครับมันถือกันแล้ว
ค่ะ
มันถืออีกมันจะเอาหลายใส่หลาย
ค่ะ
มาตามต่อกับเจวอนะครับ
เอาเจ๊เว้าให้
จ้า
ในงวดวันที่
FC ฟังแน่งวดนี้ค่ะ
จ้า
เป็นจังไดงวดนี้
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจวอสวัสดีอีกรอบนะครับเจวอนะครับ
นั่นจ้า บอก FC เบิ่งหลายเนี่ยมาเบิ่งหลายบ่
สวัสดีเจ๊วอ เบิ่งหลายๆเจ๊พุ่นมา200แล้ววังหัน
จ้า บอกเพิ่นมาบอกเพิ่นมา เจสิบอกเรียกเพิ่น
เอาเจ๊วอคือกินเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นว่า
แซ่บอีหลาค่อยกินไอ้เคกินอิ่มแล้วอีหลาข้าได้กินแซ่บแซ่บลูกเฮ็ดให้
ค่ะ ค่ะ
ถือได้หลายเด้อ
นั่นสูตรเศร้าว่างที่เฮ็ดน่ะ
แม่นบ่เจ๊
บ่แม่นสูตรดอนก็ดีดิ
ครับ
อืมค่ะ
อืมแซ่บ
ขนมจีนนะบ่เจ๊
จ้า
สูตรชาววังได้เจ๊ว่า
อืม
ฝนตกแดดออกก็บริยูด้วยครับเรื่องมันนี้ฝนก็ตกสุ่มซ้ำ
จ้ามันตกไอ้หน่อยนึง
เจ๊ตังเกือบ
ดังนั้นก็ต้องมาตามให้ได้เจวอนี่แม่นมากนะครับ
จ้า จ้า
ขอเลขบัญชีเจ๊วอหน่อยว่าสั่น
จ้านี่จ้า
เลขที่บัญชีแล้วก็เบอร์โทรเจ๊วอเจ๊เฮ็ดอะไรชัดๆจ้ะ
ง่ายลูก
โอเคนะคะก็
เบอร์โทรลูกสาวก็ได้นี่
เป็นขอเอาโทรมาที่เบอร์โทรก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยขอเลขที่บัญชีกับ
อืม
เบอร์โทรเป็นเบอร์โทรของลูกสาวใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ
ขอโทษลูกสาว
เป็นเบอร์โทรของลูกสาวนะคะท่านผู้ชม
อืม
ได้เบอร์โทรพร้อมได้แนวทางพร้อมนะครับยกเท่เดียวได้หลายอย่าง
เออในทางพร้อม ให้เลขพร้อม
คุ้มค่า
เรียกกันอยู่นี่ละ
จ้ะ สวัสดีเจวอคนงามมาสัน FC ว่า
ได้มาจากไสล่ะคุณเกวอ904สมาเน้นๆไว้ให้อยู่
เด็กกับฟันเอาละ
โอ้เรียกฝันบ่ครับ
มันก็มาเข่าสิงเกณฑ์เหรอนะปู
บ่ครับ อืม
มันสิสิงเขาเป็นหวดเป็นหวด
ครับ
อันเว้า
นอนแล้วเขามาบอกโลด
แม่นบ่เจ
โอ้ปูน้องหานเท่านี้บ่ครับ
จ้า
โอ้
มาสิงแต่เกผู้เดียว
ครับ
ลากพื้นเพิ่นว่าเขา
ตัวเลขนี่คือฝันเนาะเจเนาะ
จ้า
ฝันได้จังซี่ตลอดเนาะค่ะเนาะ
จ้าฟันที่ตลอด้
โอ
เพิ่น
ค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นสูงหลายเก
เป็นจั่ง
อ่ะได้
ได้บอกหมู่อยู่ดีหมู่อยู่ดีเขา
ใดเจ
อ่ะได้เบอร์โทรแล้วนะครับ
ไปจัดที่พุ่นเกศูนย์
เจ๊ เอาเบอร์โทรลงได้ไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่า
ฟ้าว
จ้า
มันไลฟ์สดมันโซ่
อ๋อ
จ้าไล่สดก่อน
โดนบ่ได้ ครับ
อ่ะเอาเว้า
เกศูนย์หลายเกและศูนย์หลายก็เอ้าคือไปจัดพุ่นคำนาคำตาแท้เกได้บอกว่า603ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ด่าเขานี่วะด่าถึกด่าเขา
อืม จ้ะ
เกเลยไปร้าน
อืม
ครับ
น้ำเขาเจ้า
ค่ะ
ไป3คน ทั้งไอ้บัวตั้งหากตั้งกันตั้งหาก ไฟเขามันแค่ไฟแค่มันเด้อ
ครับ
ทั้งพ่อทั้งเกพันดังก็เขา
ค่ะ
ครับ
603ตัวเดียวทั้งเขาเจ้าบ่เขาเลย
โอ้ แสดงว่า
อืม
ปูเนี่ยฮักเกวอหลายกว่าหมู่ตัวเนี่ย
เกฮักเกว่าละเกเขาไม่ได้ฟ้อนเขาจะเขามา
ค่ะ
ครับ
เซิร์นเขาไม่ได้เซิร์นเกฟ้อนไปเบิ้งอยู่ฟ้อนเขาไม่ได้ฟ้อน
ค่ะ
เบิ้งอยู่ นี่ล่ะ
เป็นจั่งใดกะเจ
เกก็เลยอ๋องสิละบอกเขา3ตัวเด่นๆบอกเขามันก็เขาของเกเต็มตีนล่ะ
ค่ะ ค่ะ ป๊าด
หมู่เขาว่าเขาเกเลยดังมาซะเนาะทั่วโลก
เขาเจ้าว่าป๊าด
ลาก
เจ้าที่เพิ่นคือบอกเจวอคักแท้บอกสามโตเลยว่าซั่น
จ้า จ้า
ก็สิเคยได้จั่งซี้มาเรื่อยเนาะเจเนาะ
จ้าตั้งแต่หาซีซีมันหลายหัวแล้วดิ
อืม โอ้
เข้ามาจุกหัวถูกแต่ 19แต่หามาพุ่น
ค่ะ ค่ะจักงวดติดละเจทั้งหมด
หลายหัวจั่วลูก
อืม ค่ะ
หัวตะกอนก็ได้อยู่ได้หลายอยู่จ้า
เอาทักทายเจวอเนาะใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะใครยังไม่ได้ตัวเลขวันนี้ได้แน่นอนเนาะเจเนาะ
บอกเพิ่นนี่ละเลขนี่เลขเกณฑ์ฝันเอานี่เนี่ยไปเสี่ยงเมื่อคืนฝันได้กินลาบงัวเพิ่นวันเมื่อคืนเนี่ย
เนี่ยจะเป็นโชคอีกบ่เจ๊
เอ้าเมื่อคืนฝันว่าจะไดเจ
ฝันว่าเอา904ไปเสี่ยงฝันกินลาบงัวเบิดวันเมื่อคืน
ค่ะ
อยู่เฮียน อยู่เรือนบ้านเลขที่นั่นล่ะเลขที่บ้าน154ได้ล่ะนี่
ค่ะ
นี่เลข เกฝันได้นี่
ฝันได้เป็นโตเลยบ่เจ๊
904 จ้าได้เป็นตัวว่าบอกเก
904
9ห้วยพอ3 9มันเอาเป็น 0 4 904กินอยู่บ้านเลขที่55เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
ว่าฝันว่าเห็นหลานก็ อายุ54อีกอ่ะ45ปีก็
ฝันว่าได้กินลาบงัว บ้านเลขที่นี่
มาเลขที่นี่ เขาเอาไปเสี่ยงเขานอนเขาก็ไปเสี่ยงสิล่ะนอนแล้วก็ไป
ค่ะ
ครับ
เสี่ยงเจ้าที่ท่ากันสิเขานี่ก็ไผฝันดีดีใจเงินในท้องเด้อก็เสี่ยงเขามากกว่าฝันตัว
ครับ
ขอปูนำอยู่บ่จ้ะ
ขอในใจเขาก็นอนเสี่ยงเอา
อืม ค่ะ
ถ้าเรียกสิมาตัวใดให้เขาเสี่ยงเขาแม่นโลด
คันเลขสิมาตัวใดเสี่ยงนี่ให้เข้า
อันเสี่ยงบ่เขาได้บายขี่บายตัวบ่ถือเห็นขี่เห็นหยังบ่ถือเห็นได้เงินได้ทองได้อยู่ได้กินเขาโลด
อืม ค่ะ
เป็นจังซี่
อืม
ลัทธิ
อันนี้นี่ถือว่า เข้า
เขา
พอได้กิน
ได้กิน
กินเนื้อพร้อม แม่นว่าเจ๊
จ้า
โอ้นะคะ
เจ้งวดที่แล้วเขาสามโตกับฝันเอาบ่เจ้
จ้า
โอ้เป็นเลขฝัน
จ้าให้ฝันเอามันปกสิบปะใส่หูเฮาเนี่ย
ครับ โอ้ปูมากระซิบให้
ก็ฝันเอา ก็ได้บอกเพิ่น630 จากล่าง02ได้เห็นปะเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
น่ะ
ป้าดมาเต็มเต็มเลย
เจก็เลยไปแท่งเอาซะ
เจ๊แท่ง
บอกลูกแท่งบ่แท่งสุบอกสุบอกตัวมาตัวแท่งบ่แท่งเจก็ไปเอา
ค่ะ
25คน25เท่านั้นเจบ่เล่น
แอดมินก็บอกคือกันแม่นบ่
เอเม่นก็บ่เล่น
ได้บ่ล่ะแอดมิน
เอเม่นก็บ่ได้
บ่แทงซ้ำอันนี้
วันนี้เจศูนย์หลายเจเลยไปแท่งลอยคุณลอยแล้วผู้เดียวอย่าปาก
ค่ะ โอ้เอาเท่าใดเจ๊งวดนี้ค่ะ
ฮะ
งวดนี้เจ๊เอาเท่าใดเน้นเท่าใด
เสี่ยวพันคุณพันผลละ
ใจใหญ่ตัวนี้
สั่ง FC บ่ได้เงินเจสิเอา
สร้าง FC
บ่ได้ดังใจ
FC ใจน้อยโพดเนาะ
ศูนย์ด่าเพราะ ว่า บ่ได้บ่กล้า
ค่ะ
ใจบ่กล้าบ่ไปบ่เสียเฮาใจบ่กล้า
ค่ะ
ประหยัดจ่ายเงินเบิด
ห่วยประหยัด
มันหลายโต
มันก็บ่ได้แล้วเนาะเจ๊
แม่น
เนาะ
เจเลยเสียงไปข้างหน้าว่ะมันแล้วเขาเปาะโลด
โอ้เขาสามตัวเป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะโอ้สุดยอดเลยนะคะ
<laughs> เอาดี งวดก็สิเข้าอีกคือเก่าล่ะ
ค่ะ
มันนี่ก็เข้าอีกเก่า
ใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเด้เนาะเจ๊เนาะ
ใจบ่กล้าเพิ่นแล้วเจเลยบ่กล้าไหว้เพิ่นเด้เพิ่นได้มันเข้า
เจ๊ เว้าไว้ว่า
คันเขาว่าไหว้สิเพิ่นก็ได้ดีด้วยน่ะเฮาถือเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาบอกเฮาอีกดิบัดนี้
ค่ะ
ถือไปเรื่อยๆจ้าบ่เป็นของ
เพิ่นก็ได้กินน้ำเฮา เฮาก็ได้น้ำเพิ่น
เล่นเฮียนน้อยดิแม่นอีหลีดิล่ะ
จ้ะ จ้ะ โอ
ว่าเจก็ไป
้สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เหลือเชื่อเด้
ยอด เหลือเสียงว่ะ
งวดนี้เจ๊ดังที่สุดเจ๊ตังว่า
ดังจังว่าเจดังไปแสเขาดังเบิดเขารู้จักเขาเองบ่รู้จักเขาเขารู้จัก
<laughs> ไปตลาดคนมาห้องใส่มาโทษเจ๊
ห้องแต่โคกเลขตัวเดียวเขาได้
เอาให้ FC แคปหน้าจออีกรอบนะเจ้
จ้า ผู้ละคนกับ
ก็
ร้อยคูณร้อยพันคูณพัน
ครับ
จอม
งวดนี้
เขามาซอยเจว่าซั่น
เจ๊ โอ้เจ๊มีคนถือกหลายแม่นบ่
จ้า
แล้วเขาทำบุญมานำเจ๊
จ้า
ค่ะเอาพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่ติดตามในงวดนี้
ใจดอก
งวดนี้เดี๋ยวมื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็ฝันดีแล้ว
จ้า
ฝันว่าได้กินหยังก็เจ๊
ได้กินลาบงัว
ได้กินลาบงัวนะคะ
ไว้บ้านเมื่อคืน
แล้วบัดนี้เจ๊ก็สิเน้นแม่นบ่เน้นตัวละเท่าใดก็ค่ะเจ๊
จ้า แน่ตัวละเพียงแต่พันสองพันพุ่นล่ะคนถ้ามาทำบุญน้ำเจเพราะว่าตัวลูกนี่
อ๋อ โอ
สาธุอนุ
เนี่ย
้
ลูก
โมทนา
ส
อันเนี่ยเนี่ย
สาธุนำเด้อครับเด้อ
าธุ
เนี่ยเขาทำบุญน้ำว่าเ
FC ครับ
ค่ะ
จเห็น
โอ้ค่ะเจ๊
จ้าตัวลูกเพียงครับ
ตามรายชื่อนี้นะคะก็มีหลายคนที่ร่วมทำบุญมา
จ้าแกเอาออกบ่อยเพิ่น จ้า
หรือว่าใครที่ดูในคลิปนี้ก็เอาเบอร์โทรแล้วค่อยโทรมาทำบุญเลยนะคะ
จ้า หัวหน้าก็มาเอาอีกคือครับ
เดี๋ยว จ้า
สิ่งมันหลายเขาบอกว่ากันใจต่างหากนี่ล่ะมันสิ
ครับ
ค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆ
เนาะ
แม่ตัวลูก
ผู้ใดอยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้อง
จ้าก็แล้วก็แช่แน่ให้ลูกว่าเบิ่งลูกให้ดังๆแน่
จ้าโอ้ยเจวอดังสุดนะตอนนี้
นั่นล่ะ จ้าดังจังว่าก็ยังไปคนมาไปพาดเป็นมันมาเบิ่งบ่เป็นเบิ่งหน่อยๆดิ
แมน
เดี๋ยวฟังหลายหลาย
อุ้ยเจตังลงไปคนเบิ่งคลิปหลายคือกันได้เจ
เขาจะมาป้าดปานดาราเขาว่า
ค่ะ
เรามาเบิ่งว่านเขาเบิ่งของเราเราช่องเราบ่ดังเอาเข้าไปเกไปเว้ามันดังเขาบ่ว่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่านเก โบก็เชิญเจ็บหับเจ็บไปพุ่นล้านรถพุ่น
ค่ะ
เจแล้วบ่ได้ขายของ
<laughs> คนดังเนาะเฮ็ดจังไดล่ะคนดังเนาะเจเนาะ
ดัง เจก็ได้
นะคะ
ล่ะดัง
เอา
โชว์อี
วัน
โซ่อีก
กรอบนึง
นี้ก็คือ
แน่นี่บอกเลขคนนี้นี่เนี่ย
ครับ
สรุปตัวเลขเจสรุปตัวเลขอ่ะฟันธงให้ FC นะคะ
ตัวเลขบอกคนนี้
บางเด็กทูบครับ
บอกเขาว่าคนนี้แน่
อ้าว
เจสรุปตัวเลขให้
เนี่ย
FC นะคะ
904
ค่ะ
เลข
ต้นเน้นบ่ครับอันนี้
จ้าตัวนี้หนักหนัก904เอาพันคูณพันโลด
ครับ
อ่ะ
2,000คูณ2,000โลด
ค่ะ
ตีเป็นตัวกันบ่พ่อเจ้อืม
จ้า เลข 3ตัวก็
ค่ะ
ครับ
904ล่ะ
ตัวเน้นอันสีสมๆเฮ็ดไว้อยื่น
สำหรับ
ครับ
ตัวเน้นนี่จะเป็น904
ใช่ 904 ตัวเน้นนี่เน้น
อันนี้จะเป็นเลขที่เอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันแล้ว
เสียงแล้วนี่ ขันเจ้าใจเงินหลายเจ้าก็2,000คูณ2,000เจ้าก็ได้รถบาท
ค่ะ
อืมครับ
ขันตัว ขันเจ้าร้อยคูณร้อยก็ไกลหน่อยเด้อ
ซื้อหลายเลยหลาย
เจ้าอยาก
ดวง
ซื้อหน่อย
ได้หลาย
เจ้าหน่อย
ได้หน่อย
เจ้าก็ใส่หลาย
เจ้าหลายพันคูณพันเจ้าสิได้เงินเป็นออยไว้
ครับ
จ้า
จ้าอันนี้ไม่เรียกที่บ้านเจจึงหาซีเกฝันในกินตลาบงัว
จ้า
เสียงเลยตัวนี้ฝันกินตลาบงัวเบิดบ้านเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
นี่ล่ะ
ฝันได้กินลาบงัวหมดวันหมดคืน
นี่ล่ะ เด็กที่ ฝันเห็นหลานมา
ค่ะเจ
มาตายจะเขียนเจเลขที่เกพัน154เนี่ย
ค่ะ
อายุมันก็54เลขฝันละ
ค่ะ โอ้
อันนี้เลขทูบเนี่ย
เลขทูบ
จุดทูบบนเสาไหว้พระเจ้าที่
เมื่อนี้จุดทูบเมื่อเช้านี้
จ้าได้808นี่
808นะคะท่านผู้ชม
ย่ายตัวนั้นเพิ่นว่าเห็น6เป็น608วะ
เอา
ย่ายนั่น
เพิ่นเห็นเลขทูบเป็น
608
โอ้เจเห็นตัวใดค่ะ
หางเจได้ 808
เจเห็นตัวนี้เห็นบ่
หางย่ายมันมา808 ครับ
โอ้ เอาตัวเลขที่เจย้ำนี่แหละค่ะให้ FC ได้เบิ่ง
608 นี่หางเจ จ้ามันหางไผเข้ามัน
เป็นตัวเลขแนวทาง
จ้า
ดวงไผดวงมัน
ของเจ๊วอนะครับเดี๋ยวจะพา
2,000 คูณ 2,000บ่เจ
จ้าบอกเพิ่นไปโลด
ย้ำตัวเลข
จ้า
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขทูปนะครับ
2,000 คูณ 2,000 นะคะ
ที่
ตัวเลขของเจวอนะคะอันนี้จะเป็น
ปู่นะครับ
สุดท้ายวันนี้เนาะเจเนาะล่าสุดนะคะเป็นตัวเลขล่าสุดนะคะ
จ้า น่าสุดละ
เลขทูปปู่นะครับเป็น
อ่ะใครติดตามก็
เจอ
น่า
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บางท่านก็เห็นเป็น 608บางท่านก็เห็นเป็น
อ่ะ
จ้าล่ะ
808นะครับพิจารณาเอาด้วยครับนะ
เกสิดังไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
ให้เจได้ก็เจ
ฮอด20หวดพุ่นเด้
เอาจักงวดก่อน
20หวดว่ะ
เพิ่นสิให้
ไปเรื่อยๆ
20งวด
จ้า
โอ้ยสาธุ
งวดสิมากอีก งวดสิมากก็สิได้ปิดถนนเลี่ยงคนตัว
อีหยังเกาะ
ปิดถนนไปแล้วเลี่ยงคน
ปิดถนนเลี่ยงคนเลยตัวใด
จ้า จ้า
เน้นตัวใด
904 นั่นล่ะ
904
จ้าสิได้ปิดถนนเลี่ยงเพิ่น
ปิดถนนเลี้ยงเลย
จ้า
อ่ะพี่น้องโศกๆมันๆจ้ะ
บอกคำไหนคำนั้นดิ อันเฮาแล้วเว้าไป
ค่ะ
เลี่ยง
อ่ะ FC ก็ให้รวยน้ำกัน
จ้า FC เรื่อยๆเลย
ทั่วประเทศว่าเจ๊
จ้า FC เรื่อยๆเนี่ยเรียกตวนเพิ่น
จ้ะ
บ้าน808ถ้าข่อยเห็น
อันนี้เป็นเลขทูปนะเจ๊เนาะ
เฮ้อ
โอ้ย808เด้พี่น้อง
ทั้งข่อย 808ทั้งเจ้า609ติ เจ้าจะได้ก็เขาบ่รู้จักเจ้าแล้ว
808เนาะเจ๊เนาะ